เป็นไฟ ใส่ผงเขย่าก็ ทอดเป็นไฟโลเหนื่อย เพราะว่าเรามัน ทอดแล้วมันต้องเขย่าด้วยนะ อย่างนี้ก็ของ5 ดาว อย่างนี้มันก็ขายได้แต่กำไร ไม่เยอะ ถึงก็
แต่
เพราะหนูไม่ได้เอาชุดนี้ไปขายใช่ไหมพวกคาราเกะ
ใช่ไม่ได้
ปีกเต็ม หรือเอาสะโพก
อืม
ขายมาหมดละ
ลุงใช่ใช่
เอาไปเป็นเพจของหนู
ใช่เป็นเพจหนูทำเพจรีวิวอาหารเพจชื่อว่าหน้าหม้ออ่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม
แป๊บนึงนะคะ ของมันยังไม่ขึ้นเยอะ กิโลวันนึงเอาแค่ว่าพอเรา มีค่าใช้จ่ายก็พอละ
อืม
อันนี้มันจะเป็นคาราเกะ อันนั้นจะเป็นคอหนูมันได้ขายไหมคอ
ไม่
ไม่ขายนะ แต่มันก็ดีนะถ้าคอมันก็ได้น้ำมันแต่มัน สบายก็เลยตื่นตี 5เลยไปตลาด
อืม
เพราะว่า ของเขา
ใช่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 
กับเนี่ยอย่างเงี้ยลุงก็ต้องขายใส่ อย่างเงี้ยก็ขายได้มันก็พอไปพอมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้ำจิ้มหนูทำเองหรือว่า
อืม